ทิศ
นี่ นะ นี่ละน้อง นะคำโบราณเพิ่นว่าไว้ นะ อย่าสุไลลืมทิมนะดอกพงพันพี่น้องเก่า อย่าสุละโคตรเสือหนีไปย้องผู้อื่นดี นะ เป็นคำสอนแต่ก่อนเกมนะผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเคยจา ยังจือจำน้ำพากันใส่ใจ บ่ไหลลาห่าง นะตอนนี้เดิมหัวใจโกนพอปันสางแน่ ได้ยินทางน้องสาว ก้าว ทิดคำพันได้โออาวคิดถึงข้าวอดีตพุ่นนะในวันมืออีแม่ตายดินน้อง นะเล่าจับมือไขว้ข้างซ้ายบายมือเบา แล้ว ว่าคำพันเอ้ยคันลูกลาอย่าทิ่มน้องให้เบิ่งกันคำเอ้ย มีสามคนนอตอนนั้นให้หักหอสามัคคี โตเป็นชายชาติซ้ำเสาลา ของเฮียนบ้าน อีบัวบ้านเพียงสีแก้วแนวน้ำยิง เอ้ยให้อิงเพิงนะอย่าปล่อยป่ากะลาเลืองเฝ้าเบิ่งแยงตุ้มต้อมน้องอย่าตีขาปล่อยดากัน นะอย่าได้ให้ดอกเฟิงเฟิงให้เว้าอ้อยกะอ้อยเอาพรนักเบาอย่าถือสา เพียงเขาดอกเกินลวงเดสิ่งทั้งพวงแนวสัวลายอย่าพา น้องไปกำกายให้มันเศร้า และมอง ยกำ พาน้องเฮ็ดพาน้องทำสร้างเด้ แต่ดีคันอ้อยต้อยกะเดินลาอีพ่อคน อย่าสั่งเลี้ยงให้ว่าวนให้ไว้วนใส่วงศา บ้านเมียงเขาสินินทาสิเสียมเสียตะโกนเจ้า รักษาเอาให้มันมัน อันมูลมังแม่ปั่นเบงแม่ห่วงลายคืออีแพงมันเป็นคนกะปากกลาง บอกกลัวย่านย้อนผู้ใด แม่ เมียคำใดๆเจ้าสั่งไว้ บันทึกใส่ในดวงจิตแม่ นะขั้นยานนะลืมไม่ไปถามจันสมเขตผู้แต่งก่อนประพันธ์เรื่องในสิหงเอื้องขั้นตนเจ้า โจ ดจำเอา คำเว้า เมีย ตาเล่าแข็งแกเดหอดบ่ลามกะเจ็บจอย พอสั่งคอยเลี้ยวกลับไป นะ เมีย เมียคำใดๆเจ้าสั่งไว้ นะ ยังเจ็บแจ บ่จางหายแม่ นะต้นลูกชายยังโจดจำโนดปะพันกะเอา ว่า นะอยู่ในใจลูกชายตนบ่สับสนเอ้ยเจ้าลืมลาย
จำได้จือได้พะนะไอทิดเอ้ยแนวใดอีแม่สอนก็ได้ไอทิด
พ่อแม่เอ้ย ให้วิญญาณ แม่สบายอย่าหวังพุนกับหวังพี่ วนเวียนเกี่ยวเป็นห่วงน้ำนะหันมาจากกระบอกย้ำกับน้องนุ่งฟงสีกาบัวบานแพงสี ยอย่าโศกสันพันนา เสร็จน้ำตา สะดือน้องนี่
ดีใจแล้วล่ะไอ้ทิศเอ้ย
เสียน้ำตาสละ
พี่น้องเฮาปองดองสามัคคีกันก็ดีใจแล้วไอ้ทิศ
เศร้าให้สละเอ้ยไอ้บ่ทิมบ่ป่ามึงดอกลา
เจ้าใจมันดีเนาะไอ้ทิศเนาะเจ้าก็ได้ไอ้ทิศ
บัวบานเอ้ยเรื่องทั้งพ้องที่เกิดนั้นนะถือว่าฝันเด้อน้อง พี่ แพงสีเอ้ยบัวบานเอ้ยให้ตั้งใจให้มันดีอย่าคิดไหลไอ้บ่ทิมนะไหลลาน้องให้มนมอง นะสายสัมพันธ์พี่และน้อง คือเสียกจองผูกดวงจิตสายโลหิตสายสัมพันธ์มันแน่นเหนียวปั่นเกี่ยวมาดบ่อาจตาทำไรใดนะเพียไพ่ให้น้องแล้วแนวใดๆเอ้ยบ่ใส่โทษ พี่บ่โกรธเจ้าดอกลาอภัยให้ทุกสิ่งอันนะ นับตั้งแต่เมื่อนี้นั้นนะพี่สิแต่งบอกแพงสีแพงสี
มีแนวใดจะบอกสิเว้ากับน้องกับน้องก็เว้าโลดไอ้ทิศ
โอ้ ยเจ้ามีความอดทนอย่าเป็นคนดอกใจฮ้อนนะให้สังวรระวังไว้กายวาจาและใจ อย่าเผลอพังประมาทลวง เพียงสีเอ้ยสิพูดคิดหรือว่าทำแนวใดให้ไต่ต้องเบิ่งกวงกวงสติมันนะดอกมันคง ให้หูจักพี่น้อง เครือญาติสายโลหิตนะให้อุดหนุนกระจุนเจือยาอิจฉาคันตาลอนนะส่วนบางอ่อนบัวบานใหญ่ ก็คือกันเด้อน้อง พี่
อ้ายพี่เว้าแนวใดน้องนงก็สิจำใส่จิตใส่ใจไปประพฤติปฏิบัติเบิดนั่นแหละไอ้ทิศ
บัวบานเอ้ยให้อภัยน้องเพียงสียาอาฆาตกมัดลายอภัยให้จงอภัย
สันให้อภัยน้องอภัยนงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรไอ้ทิศ
นี่ล่ะเอ้ยเฮาก็อยู่กันด้วยมีความสุขเด้อล่ะเด้อเป็นพี่เป็นน้องหักแพงกันอย่าทิ่มอย่าปากันเด้อบัดนี้
บ่ถิ่มบ่ปาบ่ปล่อยให้ใส่ดอกไอ้ทิศเอ้ยอยู่น้ำกันมีความสุขน้ำกันคือเก่าล่ะไอ้ทิศ
นี่ละนอโยมน้องเนเอวังจบกับพักไว้ลงลายไว้อวสานจบนิทานเบี้ยเผาผีไว้แต่พอกะเพียงนี้เองขอลาที่กะเด้อท่านนะหากเขาหน้ามีงานจังมาพอดอกกันไหมในมื้อนี้ในคืนนี้แก่นสินเสียงธรรมขอลาไก่จรนะจากไปแล้วฮานี้ก็จบมวนเนมนะสีดวนลงนั่นละน้ำเนงพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านนารังงามตำบลรังงามอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิดัวจังหวัดชัยภูมิเจ้านี่เอ่ยศิลาแล้วให้อยู่
ลาละเด้
ด
อี
กาโยม
ลาละเด้อ นอนหลับฝันดีสุขคนเด้อ
โอ้ยน้องโอ้ยน้องโอ้ยน้องเด้อ
อย่าสไลลืมถิ่มพงพันพี่